สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีสิงห์ทุกท่านเลยนะคะ ก็ถึงคิวของคุณแล้วนะที่จะมาเช็คดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนมิถุนากันนะคะเมย์จะเปิดออกเป็นดวงความรักของ part ของคนโสดนะคะ และ part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่รักที่มีประเด็นมีปัญหานะคะ ต่อท้ายคลิปเนาะก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาเปิดคนโสดกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเปิดของคนโสดกัน ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงค่ะ เดี๋ยวขอดูลัคนาราศีนะคะของคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะคะสำหรับ birth chart นะคะเมย์ทิ้งไว้ให้ในใต้คลิปวิดีโอนะคะ สามารถที่จะไปเช็คกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ราศีแรกกันก่อนเลยนะ ราศีพฤษภค่ะ ราศีธนูนะคะ ราศีเมถุนนะคะ ราศีกุมและธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอให้คำแนะนำใบแรกให้กับชาวราศีสิงห์กันก่อนเลย ขอให้คำแนะนำใบแรกกันก่อนเลยค่ะ เมย์แค่รู้สึกว่าในเวลานี้ค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องให้สิ่งต่างๆนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณบ้าง ถ้าในเวลานี้คนโสดคุณรู้สึกปิดกั้นและบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่อยากให้คุณนะคะเปิดใจเนาะ ลองเรียนรู้ทำสิ่งใหม่ๆดูค่ะ อยากให้คุณนะคะยอมรับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ แล้วก็สนุกสนานไปกับมัน สำหรับเรื่องดีๆอะค่ะ แม้ว่าจะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็อยากให้คุณนะคะรู้สึกขอบคุณแล้วก็ชื่นชมมันนะคะอาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆที่คุณรู้สึกว่าเออมันประสบความสำเร็จอะเนาะ อย่างเช่นคุณอาจจะตั้งเป้าหมายไว้ว่าอาจจะอยากลดน้ำหนักสัก สองถึงสาม กิโลอะไรแบบนี้ค่ะ เมื่อเวลาทำได้นะคะ ก็อยากที่จะให้คุณนะคะมีความสุขกับตัวเอง แล้วก็ชื่นชมตัวเองบ้างนะ สำหรับบางท่านนะคะที่คุณปิดกั้นตัวเองหรือว่าเหมือนคุณรู้สึกว่าไม่ได้อยากเอ่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองต้องพูดแบบนี้แบบเอ่ออยู่กับชีวิตเดิมๆอะไรแบบนี้ค่ะ กินข้าวอาบน้ำไปทำงานกลับบ้านเข้านอนอะไรแบบนี้ มันมีโอกาสน้อยที่คุณจะได้เจอกับความรักนะคะ มันมีโอกาสน้อยมากๆที่คุณจะได้เจอกับคู่รักนะคะ ที่มาจากที่อื่นๆนะคะ ทีนี้ไพ่ค่ะเขาอยากให้คุณนะคะ enjoy กับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ หรือว่าลองพาตัวเองอะค่ะไปทำสิ่งใหม่ๆดูนะ บางทีอะค่ะการที่คุณได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ มันอาจจะทำให้คุณนะคะได้พบเจอกับผู้คนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆนะคะ หรือว่าอยากที่จะให้คุณนะคะเปิดประสบการณ์ให้กับชีวิตของตัวเอง เปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะได้ออกไปในที่ใหม่ๆ เจอกับผู้คนใหม่ๆ แล้วก็คุณอาจจะได้พบเจอกับความรัก หรือว่าคนรักอะค่ะที่จะมาจากการเดินทางหรือว่าต่างที่ต่างถิ่นนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ใน อี พี นี้เดี๋ยวขอไพ่ทาโร่หน่อยค่ะ ไพ่ทาโร่อยากบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนี้ มันชัดเจนมากเลย ชาวราศีสิงห์ที่ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ คุณจะได้เจอกับใครบางคนที่เขาจะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะ อืม คนคนนี้เป็นคนที่ มี energy ที่ดีค่ะ แอบมี ลุคเจ้าชู้นิดๆแล้วนะ แต่เมย์แค่รู้สึกว่าน่าจะเป็นบุคลิกของเขามากกว่า อาจจะเป็นคนที่แบบ friendly อ่า พูดเก่ง คุยเก่ง อะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่คนที่แบบขรึมๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ ไม่ใช่ น่าจะเป็นคนที่ฉลาดอยู่พอตัว แล้วก็เป็นคนที่รู้ทันคน คุณอย่าไปโกหกเขานะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ฉลาดมากๆเลยค่ะ ทันเกม เล่นเกมเป็นนะ คนคนนี้ เมย์มองว่าคนคนนี้เขาน่าจะมีอะไรคล้ายๆกันกับคุณ เมย์ไม่แน่ใจว่าคุณกับเขาอะเป็นเนื้อคู่กันนะ เมย์พูดเลยว่าคุณกับเขาอะค่ะ เจอครั้งแรกจะรู้สึกเหมือนถูกชะตา บางอย่างคุณมีอะไรที่เหมือนกัน ความคิดเหมือนกัน ไลฟ์สไตล์เหมือนกันนะคะ คนคนนี้มีเสน่ห์มากนะ เมย์จะบอก แต่คนคนนี้เป็นคนที่รักใครแล้วมั่นคง รักจริง ไม่ค่อยออกนอกลู่นอกทางสักเท่าไหร่ค่ะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขามี energy ประมาณว่าแบบพูดเก่งคุยเก่ง เอ่อ friendly แล้วก็ เป็นมิตรกับผู้คนนะคะ คนของสังคมต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นคนของสังคม เมย์ว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณเลยอะชาวราศีสิงห์ ทีเนี้ย มันหนีไม่ได้เลยกับหน้าไพ่อะว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่อะชาวราศีสิงห์คุณน่าจะได้เจอกับคนที่เขาเกิดมาเพื่อคุณอะคุณอาจจะตามหาใครบางคนที่อาจจะมีไลฟ์สไตล์เหมือนคุณ หรือว่าทำอะไรคล้ายๆกันกับคุณจะได้ไปด้วยกันได้อะไรแบบเนี้ยคนคนนี้ไม่ได้แตกต่างจากคุณมาก จะเป็นเหมือนกับคนที่คล้ายๆกับคุณ มีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนคุณหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนคุณ อาจจะชอบเหมือนคุณ อย่างเช่น คุณอาจจะ เอ่อ ชอบ K-pop อ่ะ เขาก็อาจจะชอบ K-pop เหมือนกัน อะไรประมาณเนี้ย อาจจะชอบทานอาหารอะไรแบบนี้ค่ะ ชอบไปร้านอาหาร ไม่ชอบทานข้าวบ้านอะไรเงี้ย เขาก็จะเป็นในลักษณะนั้นเหมือนกันนะคะ มันจะมีบางอย่างที่ เหมือนกับคุณ คล้ายกับคุณ เอาจริงๆนะ คนคนนี้เกิดมาเพื่อ เป็นของคุณจริงๆอะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆค่ะ ชาวราศีสิงห์ ถ้าก่อนหน้านี้ คุณจบประเด็น จบดราม่าหรือว่า เลิกอะกับแฟนเก่า มันรู้สึกว่าคนคนนี้จะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณละ มันเป็นการจบสิ่งเก่าๆค่ะ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณ คือชีวิตของคุณนะคะ มันถึงการเปลี่ยนแปลงละ ชาวราศีสิงห์ ถ้าคุณโสดมานาน โสดมาสักระยะหนึ่งละ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า ครั้งล่าสุดที่โสดเนี่ย กี่ปีละก็จำไม่ได้ <laughs> แบบนี้ค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จักรวาลที่พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โชคชะตาจะนำพาความรักให้ก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ เมย์บอกเลยว่าช่วงเวลาที่คุณโสดอะค่ะ ไม่ว่าจะโสดมานานกี่ปีอะ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเออโสดมานานละ เมย์อยากจะบอกกับคุณนะคะว่ามันเป็นการโสดที่คุ้มค่า เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้เจออะ คือคนคนนี้เขาเกิดมาเพื่อเป็นของคุณจริงๆอะ เขาเกิดมาเพื่อเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆอะค่ะ คุณอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกับเขา อย่างกับที่เมย์บอกไป มันมีความรู้สึกที่อยู่ด้วยแล้วลงตัว มันเป็น ความลงตัวที่อยู่ด้วยกันได้อะ คุณอาจจะเหมือนแบบเออ เขาก็ชอบเหมือนกับเรา ชวนกันไปทำนู่นทำนี่ มันค่อนข้างที่จะมีสีสันในชีวิตดีค่ะ มันค่อนข้างที่จะทำให้ อ่า กิจกรรมนั้นๆนะคะ มันถูกเติมเต็ม อย่างเช่นคุณอาจจะไปทำคนเดียว แต่ทำกับเขามันสนุกกว่า อย่างเช่นอาจจะไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย แต่ไปกับคนคนนี้มันสนุกกว่า มันคูณสอง คนคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะเติมความสุขให้กับคุณจริงๆ คนคนนี้จากที่เปิดมาเมย์ไม่เจอไพ่ toxic เลย เมย์ไม่เจอไพ่แบบดราม่า เมย์ไม่เจอไพ่แบบ toxic ในตัวคนคนนี้เลยค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันจะราบรื่นมากเลยค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะทำให้คุณรู้สึก happy ความสัมพันธ์นี้จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุข คุณอาจจะรู้สึกว่าเอออยู่คนเดียวมานานละ แล้วก็ไปทานข้าวคนเดียว กินข้าวคนเดียว ดูหนังคนเดียวจนชินอะ แต่การที่มีคนคนนี้เข้ามาคุณเชื่อไหมเถอะว่ามันจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่า มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น ในไลฟ์สไตล์ที่คุณอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนมากอะค่ะ คุณเข้าใจที่เมย์พูดใช่ไหม คือไลฟ์สไตล์ของคุณมันก็จะเหมือนเดิม แต่เพียงแค่มีคนคนนี้เข้ามาเติมเต็ม ไลฟ์สไตล์ของคุณให้มันดูแบบ มีความสุขมากขึ้น เพราะว่าจากหน้าไพ่เลยคนคนนี้เขาน่าจะมีเรื่องที่แตกต่างจากคุณอะมันมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะไม่เยอะ คนคนนี้น่าจะชื่นชอบอะไรที่คล้ายๆกับคุณหรือว่าเหมือนคุณไปเลยนะคะ คุณจะเจอคนที่ อยู่ด้วยแล้วคุยได้อะ <laughs> เหมือนแบบว่าคุยกันรู้เรื่องอะ เออใช่ คุณจะเจอกับคนที่ คุยกันรู้เรื่องอะ อืม อย่างที่บอกว่าเมย์ไม่เจอไพ่ของคนที่ toxic หรือว่าดราม่าในความสัมพันธ์นี้เลยค่ะ มันมีแต่ทำให้คุณมีความสุขมากๆเลยอะ คนคนนี้จะเข้ามาเหมือนกับ เจอครั้งแรกอะจะรู้สึกเหมือนถูกชะตาด้วย แล้วก็จะรู้สึกเหมือนแบบเออคนคนนี้ดู ไม่มีพิษมีภัยกับใคร แล้วก็ดูเข้ากับคนได้ง่าย เป็นคนของสังคมด้วย คนคนนี้ไม่ใช่ introvert แน่นอน น่าจะแบบเป็น เป็น ambivert หรือว่าเป็น extrovert ไปเลยอะค่ะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ เข้าสังคมบ่อย เข้าสังคมเก่ง แล้วก็น่าจะเป็นคนที่พูดคุยด้วยแล้วสนุก ไม่ค่อยขัดคอใคร คนคนนี้ แล้วก็จะไม่ค่อยมี energy ของ คนที่คิดลบหรือว่าพูดจาอะไรไม่ค่อยคิดอะ แต่จะเป็นคนที่แบบสนุกสนานอะไรแบบเนี้ย พลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่ง คนคนนี้ถ้างานแบบรื่นเริงหรือว่าให้เขาไปทำกิจกรรมอะค่ะ คนคนนี้สามารถที่จะทำได้แล้วทำได้ดีด้วย เป็นคนที่ชอบเข้าสังคม คนคนนี้ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เหมือน เข้ากับคุณได้อะค่ะ คุณชาวราศีสิงห์ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ part ของคนโสด เดี๋ยวเมย์ขอไปเปิดนะคะ ดวงให้กับ part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหาต่อกันเลยเนาะ สวัสดีค่ะชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับ part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหานะ เดี๋ยวเมย์ขอดูลัคนาราศีของเขากันหน่อยค่ะ ราศีพฤษภ ราศีมีนค่ะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ราศีสิงห์และราศีกรกฎเด่นธาตุน้ำนะ เอาเดี๋ยวเมย์ขอไพ่คำแนะนำใบแรกให้กับคุณหน่อยค่ะ ขอดูไพ่คำแนะนำใบแรกของคุณหน่อย ไพ่อะค่ะอยากจะบอกกับคุณนะคะว่ายอมรับนะคะ สิ่งดีๆที่จะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ คุณเป็นผู้ให้มามากพอแล้วคุณชาวราศีสิงห์คุณให้ใครบางคนมามากพอแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะเป็นผู้รับบ้างแล้วนะ ยอมรับสิ่งดีๆที่จะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันดีกับคุณไม่อยากให้คุณนะคะ เก็บไว้ไม่อยากให้คุณนะคะ เก็บไว้ให้ตัวเอง ความรักของคุณเนี่ย คุณอาจจะให้คนอื่น หรือว่าให้ใครบางคนไปมากเกินไปแล้วอะค่ะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะเก็บมันนะคะ เอามาไว้ให้กับตัวเองบ้างนะ สำหรับบางท่านไหมคะรู้สึกว่าสิ่งดีๆค่ะกำลังจะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณในเดือนมิถุนายนนี้แล้วค่ะ อยากให้คุณนะคะยอมรับสิ่งดีๆที่จะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ อ้าแขนของคุณให้กว้างๆนะคะ แล้วก็ปลดล็อกตัวเองนำพาสิ่งดีๆค่ะ เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ อ้าแขนของคุณนะคะ ให้กว้างๆเพื่อที่จะ ยอมรับสิ่งที่ดีนะคะ ที่จะก้าวเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ พรจากพระเจ้า แล้วก็สิ่งที่คุณไปร้องขอมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือค่ะ ไม่อยากให้คุณนะคะ ขอพรแล้วจงรับพรนะคะ ไม่เอาแบบว่าขอพรแล้ว คุณต่อต้านแบบว่าไม่เอาหรอกฉันไม่ได้พรหรอกมันไม่มีจริงหรอกฉันไม่ได้เจออะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับการปิดกั้นตัวเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะขอให้คุณนะคะ เชื่อไว้เสมอว่าสิ่งดีๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ในเมื่อคุณนะให้สิ่งดีๆกับคนอื่นได้ ขอให้คุณนะคะ เชื่อเอาไว้นะว่าคนอื่นก็สามารถที่จะให้สิ่งดีๆกับคุณได้เช่นกัน คุณอาจจะให้สิ่งดีๆกับใครบางคนไปแล้วเขาอาจจะไม่ใช่คนที่คู่ควรน่ะไม่อยากให้คุณนะคะ เก็บมันเอามาไว้ให้กับตัวเองบ้างนะ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอดูสถานการณ์รูปแบบความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยค่ะ อืม ความสัมพันธ์เนี้ยมันมี ความผูกพัน ความหลงไหล กันอยู่อะนะคะ คุณค่อนข้างที่จะดีลกับคนที่เขาค่อนข้างมีเสน่ห์เลยอะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องอดทนเนาะ บางท่านคุณต้องอดทนมากๆเลยค่ะ กับความสัมพันธ์นี้ บางท่านความสัมพันธ์เนี้ยผิดศีลธรรม มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคุณจำเป็นที่จะต้องอยู่ ในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อย แล้วก็หาทางออกไม่ได้ อยากที่จะ ออกจากความสัมพันธ์เนี้ยหลายรอบแล้วนะสำหรับบางท่าน แต่ว่ามันก็ยังมีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ดีอะค่ะ มันก็ยังมีการแบบฟื้นคืนชีพความสัมพันธ์นี้หลายๆครั้ง เอ่อ หลายๆครั้งที่คุณรู้สึกเหนื่อย แล้วก็อยากที่จะเดินออกอะ แต่ว่ามันยังมีบางเรื่องที่ยังเดินออกไม่ได้ อาจจะมีบางเรื่องที่คุณยังคง อยู่ในใจของคุณที่มันยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจออกมาได้ณเวลาหนึ่งอะค่ะ ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้มากเลยนะ รู้สึกไม่มีความหวัง ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะประสบความสำเร็จไหม ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะเดินหน้าไปยังไงอะค่ะ รู้สึกเหนื่อยอยู่พอสมควร เอ่อ ในบางท่านนะคะ ความสัมพันธ์มันเปิดเผยไม่ได้เนาะ มันหาทางออกไม่ได้ ในบางท่านมันไม่มีสถานะ ในบางท่านติดเรื่องครอบครัว อืม เมย์จะพยายามอ่านให้ รวมๆ แล้วก็พยายามที่จะอ่านให้ละเอียดที่สุด เพราะว่าคนที่เข้ามาดูโดยรวมอะค่ะ ค่อนข้างที่จะมีหลายสถานะเลย เลยจริงๆอะนะ ทีเนี้ยในความสัมพันธ์เนี้ย ที่เด่นๆมากๆเลยก็คือหนึ่งเลยในเรื่องของศีลธรรม มือที่สาม บุคคลที่สาม สองเลยก็คือในเรื่องของครอบครัว อืม บางครั้งคุณรู้สึกว่าว่าอยู่คนเดียวดีกว่าสำหรับบางท่านนะ อยู่คนเดียวดีกว่าไหมอะไรแบบเนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าแบบ อยากโสดจังเลย อิจฉาคนโสดจังเลยในบางท่านนะเนาะ อยู่คนเดียวจะดีกว่าไหม อยู่คนเดียวจะมีความสุขมากกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณมีความคิดแบบเนี้ยณชั่ว ขณะหนึ่งณช่วงเวลาหนึ่ง แต่ที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือความสัมพันธ์เนี้ยอยู่แล้วเหนื่อย อยู่แล้ว toxic อยู่แล้วดราม่า ในบางท่านมันเป็นความรู้สึกที่หาทางออกไม่ได้ อึดอัดไปหมด มองทางไหนก็อึดอัดไปหมด รอบทิศรอบทางเลยมีแต่ปัญหา แก้ไขปัญหานั้นเดี๋ยวปัญหาใหม่เข้ามา มันไม่ได้เป็นที่คุณนะ แต่มันเป็นกับคนที่คุณดิวอยู่ด้วย ประเด็นปัญหาดราม่าค่ะ มันไม่ได้เกิดจากคุณ แต่ว่ามันเกิดจากเขา ส่วนใหญ่แล้วเขาเป็นคนสร้างปัญหา ส่วนใหญ่แล้วเป็นเขาที่สร้างประเด็น สร้างดราม่ามาให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายนะคะ เดี๋ยวเมย์ขอดูในเดือนมิถุนายนนี้หน่อยค่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ ขอดูในเดือนมิถุนายนนี้หน่อยค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะ คุณเชื่อไหมไหมว่าเดี๋ยวมันจะมีการวนกลับมาของความสัมพันธ์นี้อะค่ะ คุณเชื่อไหมไหมว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอีก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในรูปแบบความสัมพันธ์ไหนก็ตาม แต่เมย์รู้สึกว่าคนคนนี้จะกลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นการวนกลับมาของเขา บางท่านเขาเดินทางมาเจอคุณเลยนะ แบบคุณไม่คิดว่าเขาจะมาหาแต่เขาก็มาค่ะ บางครั้งเขาอาจจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณแบบกระทันหัน หรือว่ามาเจอคุณแบบกระทันหัน คุณจะรู้สึกว่าแบบ มาได้ยังไงอะ สิ่งหนึ่งเลยที่ คนคนนี้กลับมาเพราะว่าหนึ่งเลยค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังตัดกันไม่ขาด ตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถที่จะตัดคุณออกไปจากชีวิตของเขาได้อะ ความสัมพันธ์เนี้ย มันตัดกันยากนะ และชีวิตของเขาอะมัน ยังต้องการคุณอยู่ ยังจำเป็นที่จะต้องมีคุณอยู่ มันมีโอกาสสูงค่ะที่ในเดือนมิถุนายนเนี่ย คนคนนี้จะกลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ทีนี้ถ้าคุณถามว่ากลับไปแล้วมันจะยังไง มันจะบอกเลยนะคะว่าสำหรับบางท่านที่เขามีครอบครัวอยู่แล้ว เขาไม่สามารถที่จะตัดเรื่องนี้ได้แน่นอน เขาจะยังคงพ่วงครอบครัวของเขามาด้วย และมันก็จะยังไม่ได้ถูกเปิดเผย ความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะยังไม่ได้ถูกเปิดเผย คุณจะยังเป็นเหมือนกับคนโสด ที่ ขอพูดตรงๆเลยนะ ที่ถ้าเขาอยากมาเขาก็จะมา ถ้าเขาอยากไปเขาก็จะไป เออสำหรับคนที่เป็นบุคคลที่สามเนาะสำหรับคนที่คุณกับเขาเป็นครอบครัวกันแล้วอะค่ะ ไม่มองว่าการกลับไปของคุณเนี่ย มันก็จะยังทำให้คุณรู้สึก เครียดกับปัญหาเดิมๆ หรือว่าการกระทำเดิมๆของเขาอะมันจะมี ช่วงเวลาที่ทำให้คุณรู้สึกเผลอนึกถึงเหตุการณ์ที่เขาเคยทำกับคุณไว้ ความเจ็บปวดความเสียใจที่เขาเคยทำไว้กับคุณ บาดแผลที่เขาเคยทำไว้กับคุณนะคะ เวลาที่มันโดนสะกิดอะมันจะยังคงรู้สึกอยู่ คนคนนี้ ชีวิตเขามันดูแย่เมื่อเวลาที่ไม่มีคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่ เขาต้องทำคือดึงคุณกลับไป ให้ชีวิตของเขาอะค่ะ กลับไป เป็นเหมือนเดิม ให้คุณกลับไปในชีวิตของเขาเหมือนเดิม เมย์ไม่รู้ว่าคุณเคยเกื้อหนุนกันในเรื่องอะไรบ้าง แต่เมย์แค่รู้สึกว่า บางท่านเรื่องเงิน แต่เมย์แค่รู้สึกว่าคนคนนี้เขาอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณ ถ้าคุณเคย support เขาในเรื่องของการเงิน อันเนี้ยก็คือประเด็นด้วยที่เขาอาจจะ กลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ จริงๆนะคะ คนคนนี้ ชีวิตเขาดูแย่มากอะถ้าไม่มีคุณ ถ้าคุณเคย support เขาเรื่องเงินนะ ชีวิตเขาดูแย่มาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคย support เขาในเรื่องเงินเลย มันจะเป็นในเรื่องของความผูกพัน ความผูกพันในเชิงความรักอะค่ะ ความรัก ความรู้สึก หรือว่าทางกายด้วยอะค่ะ มันเลยทำให้คนคนนี้ค่ะ อยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วถ้าคุณตัดสินใจที่จะกลับไปอะ เอ่อ อันเนี้ยก็คือการตัดสินใจของคุณนะคะ แต่การที่มาดูไพ่ในวันเนี้ย เมื่อไพ่ออกมาแบบเนี้ย ถามว่าไพ่อะมีทางแก้ให้คุณไหม ณ ช่วงเวลาเนี้ยค่ะ ไพ่ไม่มีทางแก้ให้กับคุณ อยู่ที่การตัดสินใจของคุณ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือถ้าคุณกลับไป ความรู้สึกที่มันอึดอัดใจ ประเด็นปัญหาดราม่าที่คุณเคยมีกันน่ะ ที่คุณเคยมีกันมาก่อนหน้าเนี้ย มันจะยังคงอยู่นะ มันจะยังไม่หายไป ถามว่ามันจะดีขึ้นไหม มันมีโอกาสที่จะดีขึ้น แต่ว่ามันจะไม่ได้มีโอกาสที่จะเหมือนแบบโห ดีจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ อ่า ถ้า ก่อนหน้านี้ ถ้าเขาแบบ เคยสร้างปัญหาให้คุณระดับสิบอะ การกลับไปในครั้งนี้เขาอาจจะสร้างปัญหาให้คุณน้อยลง เมย์อาจจะต้องพูดแบบนี้ว่าเขาอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณน้อยลง อาจจะเหลือแค่เจ็ด แค่แปด หรือว่าห้าหก อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าแบบพูดว่าเขาจะไม่ทำอีกในเรื่องเดิมๆเนี่ยเมย์แค่รู้สึกว่ายังไม่สามารถที่จะพูดแบบนั้นได้ว่า คุณกลับไปแล้วเขาจะเป็นคนดีแล้วจะไม่ทำอีกอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่อะค่ะ แต่เมย์แค่รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์ในบางท่านคุณเลือกที่จะ move on คุณเลือกที่จะไม่ทนนะคะสำหรับบางท่านเมื่อคุณรู้สึกว่ากลับไปมันก็เหมือนเดิม จากหน้าไพ่อะเมย์แค่รู้สึกว่าจริงๆอะตัวคุณก็รู้อยู่แล้วนะว่าถ้ากลับไปอะจะเป็นแบบไหน จะเป็นในรูปแบบไหนเมย์รู้สึกว่าคุณน่าจะเห็นภาพตัวเองตอนที่คุณกลับไปได้ แล้วก็ความรู้สึกเสียใจ และสิ่งที่เขาทำกับคุณอะมันก็จะยังคงเหมือน ปักเอาไว้ในใจของคุณนะคะ ดึงไม่ออก แก้วที่มันแตกแล้วอะมันต่อกันไม่ได้ค่ะ ความรู้สึกของคุณมันก็จะประมาณนั้นเลย คุณอาจจะให้โอกาสเขาก็ได้นะ แต่ว่าเมย์แค่รู้สึกว่าคุณน่าจะ มองเห็น ภาพตัวเองในวันที่คุณกลับไปได้นะคะ มันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบ สิบดาบอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเหลือสักประมาณ แปดดาบ <laughs> ก็อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณ แต่เมย์แค่รู้สึกว่า ถ้าคุณกลับไปก็อยากให้คุณคิดดีๆแหละสำหรับบางท่านที่ คุณเป็นครอบครัวกันแล้วก็เข้าใจว่า รูปแบบความสัมพันธ์แบบครอบครัวค่ะ มันตัดกันยากเนาะและยิ่งด้วยมีมีลูกด้วยกันนะคะมันก็ต้องคิดถึงลูกให้มากๆ อันนี้ก็เข้าใจแหละ ว่าทำไมคุณถึงยังแบบ โฮความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ แต่ จากหน้าไพ่ก็คือมันมีโอกาสสูงค่ะ ที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ